สวัสดีครับ ผมจะมาทำซุปหูฉลามน้ำใสนะครับ หูฉลามแผ่นใหญ่ๆนะครับ ฟิตไว้ครับ แล้วผมก็มาแช่น้ำเพื่อให้เขาขยายตัวนะครับ ซุปน้ำใสครับ ผมก็จะใส่นี่นะครับ ไก่นะครับ แล้วก็จะมีหอยสังนะครับ แล้วก็กระดูกอ่อนหูฉลามที่ผมตัดเก็บไว้นะครับ ขาแฮมครับ สันในหมูครับ แล้วก็จะมีหอยเชลล์แห้งด้วยนะครับ ทุกอย่างครับ ลวกล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะไปต้มในหม้อนะครับ ในหม้อนี้ก็จะมีขิงนะครับ ขิงหั่นเป็นแว่นนะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ พอทุกอย่างล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลงไปครับ คราวนี้ก็ต้มประมาณ เจ็ดชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงนะครับ พอต้มได้แล้วครับ แล้วเราก็มาปรุงรสชาตินะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ทำหูฉลามนะครับ อันนี้มาทำน้ำซุปให้ดูครับ นี่ครับ พอซุปปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใส่ในหูฉลามนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ให้น้ำคลุกคลิกพอครับ หูฉลามเรานึ่งเสร็จแล้วนะครับ นึ่งร้อนครับ คราวนี้ก็รอให้น้ำซุปในหม้อเดือดนะครับ แล้วเราก็ปิดฝายกเสิร์ฟนะครับ หูฉลามน้ำใสครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ